คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะมา พาพี่พาน้องไปเบิ่งเด้อครับผมว่าสำนักใดแน่เนาะพี่น้องเนาะที่ให้โชคให้ลาภกับพี่กับน้องแล้วก็กับเก่ามาเชียร์นํครับผม ก็มีอยู่หลายสำนักที่เด้อครับผมที่ เป็นสะพานบุญแล้วก็ให้โชคให้ลาภเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขออวยพร ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภนำกับเก่ามาเชียร์ครับผมเดี๋ยวขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องหลายท่านนะครับผมที่ ผ่านโอกาสนะพี่น้องเนาะขอเป็นกำลังใจสู่ต่อไปเด้อครับผม สำหรับเก่ามาเชียร์เองก็สินำเสนอแนวทาง เลขเด็ดเลขดังเลขที่ว่าเป็นตะได้โชคได้ลาภนะพี่น้องเนาะนำมาเสนอให้พี่น้องให้ได้โชคได้ลาภกันครับผม ครับก่อนอื่นก็ ขอขอบพระคุณทั้ง กราบขอบพระคุณทั้งปู่ทั้งเซียนต่างๆนะครับผมที่มาเป็นสะพานบุญครับผม ครับก็ ในนามของเก่ามาเชียร์ก็ขอเรียนเชิญเด้อครับผมบ่ว่าปู่หรือว่า เซียนต่างๆเซียนต่างๆครับผม ที่อยากมาเป็นสะพานบุญให้กับเก่ามาเชียร์กับขอเรียนเชิญเด้อครับผมในติดต่อทางเบอร์โทรนี้ได้อครับผม 0925615817 ครับผม ครับ ครับขอเรียนเชิญเด้อครับผมทั้งปู่ทั้งเซียนนะครับผม ครับเพื่อให้พี่น้องได้โชคได้ลาภนำกันครับ ครับไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกันเลยครับผม ว่าสำนักใดแน่เนาะพี่น้องเนาะที่ให้โชคให้ลาภครับ
ผู้ชมท่านแรกก็คือ พอร้องเนาะค่ะพอร้องมาแล้วเด้อค่ะเลขวิ่งหลุด ประมาณ3งวดแล้วค่ะแต่ว่าเลขตัวนี้บ่หลุดเลขตัวนี้มาหลุด2งวดนี่ อันนี้ตัวสำรองมาเข่าเด้อค่ะ นี่ เพิ่นก็มักหาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ที่ นำเสนอไปว่า2 3 4นี่บ่เคยหลุดจักเทีย30 ปีแล้วบนหลุดค่ะแลนลงลางค่ะนี่ แลนลงลางสำหรับบนอันนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างพอร้องว่าค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะนี่
แต่ไม่มาด้วยกัน
แต่ไม่มาด้วยกันอันนี้
ครับ
พี่น้องเพิ่นรู้เนาะ
ครับผม
ค่ะจริงๆค่ะ แน่นอนเด้อค่ะพอร้อง ค่ะ อาจารย์ตรงเตงสุดยอดค่ะอัน น้ำเชี่ยกะว่าตัวนี้เพิ่นเน้นออกมาวิ่งนี่เพิ่นบ่หลุดค่ะ แล้วก็จับคู่ข้างล่างเข่าค่ะวิ่งกับเข่าค่ะ นี่วิ่งกับเข่าเนาะ
ครับ
บนหลุด
ได้แต่เลขวิ่งบน
แมน
เพิ่นมาตอกย้ำเลขล่างโค้งสุดท้ายครับผม 29
ค่ะ 29ค่ะท่านผู้ชม
2992เนี่ยพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หางเดียว
อันนี้ผีหน้ามาเข้าฝันเพิ่นภูมิเจ้าที่ค่ะ
ครับ
เพิ่นอยากได้หนทาง เขาหน้ามันรถกะเข้าบ่ได้เข้ากะยามฝนตกฝนลงมันกะคือว่าเนาะทางไปหน้า ค่ะ เอาเพิ่นว่าสิให้ทั้งปีเด้อค่ะ ปู่ภูมิเจ้าที่อยู่หน้าค่ะ
ครับ
เอาตามเพิ่นเด้อค่ะ
ก็ติดดีๆเด้อครับผมเลขในตารางเพิ่น
เอาค่ะเซียนหนองคาย มาอีกแล้วนะคะ
โอ้ตรงกันพร้อมเนาะ
ค่ะคันเพิ่นเน้นออกมาคืออาจารย์ตรงเตงโหลดค่ะนี่เพิ่นเน้นเลขวิ่งมามันบ่เคยหลุดเลยค่ะจับคู่อีก
59
แม่น ตรงๆเลยค่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิ มาเน้นให้หางเดียวค่ะ
ครับ
กะคักอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นว่าตีลังกาก็ถืออีหลีครับผม
สมเพิ่นคุยอยู่เด้อ
<laughs> จำได้บ่พี่น้อง
ค่ะนอนตีลังกาถาเอาเงินโหลดเพิ่นว่า
โอ้ย
คือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชม มันก็ตีลังกาอีหลีแต่ว่า เลขเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามไม่ค่ะ มาแล้วค่ะขวัญใจของนำเชียร์ค่ะ
ครับ
บักหลาคือบ่หนึ่ง
<coughs> ขึ้นแต้มหนึ่งโอ้ยเกือบรวยกันยกสองเลยสามตัวแตก
ดุกดิกนี่ค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นไปเล่น50แต่ว่า ดุกดิกนี่เพิ่นสิบ่กลับเลขจักเที่ยเด้ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเพิ่นจับได้มันเป็น682บ่เท่า
แมน
มันออก68ตรงๆเนาะ
ครับ
ตอนนั้นมันเป็น52 52อีหยังบุ52นี่มาตรง2เที่ยหลักร้อยกับหลัก
ครับ
10
57ก็เต็มเต็ม
อ๋ออันนั้น357นั่นเต็มๆเลยค่ะ แม่นอยู่เด้อค่ะน้องดุกดิกค่ะ
มีพี่น้อง FC ว่าสิตามตัวเก่าอยู่เด้อครับผม 5090
ค่ะ คักบ่ค่ะพ่อร้อยค่ะ พ่อจอบร้อยเพิ่นขั้นแขวเซียนที่ให้หลายค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เข้าอีหลีเลขเพิ่นเบิ่งแหน่
แหมเลขคำนวณเพิ่นบ่หลายหางพร้อม
ค่ะ เลี้ยงควายอยู่นาเพิ่นเลยเบิ่งคลิปไปนำเพิ่นว่าเพิ่นคันแขวเซียนเซียนอีหยังคือให้เลขหลายแท้เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยให้มันก็สมราคาคุยอีหลี
แม่นครับผม เดี๋ยวตามให้เด้อครับผม
<laughs> ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปทีละช็อตเนาะ
ครับ
ค่ะพอจอหอเลขในตารางนี่เข้าอีกแล้วค่ะ ค่ะ บานี้ เพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะพอจอหอพี่น้อง FC จับตามองให้ดีพอจอหอฝันแม่นค่ะ เพิ่นให้เลขวิ่งหลุดค่ะ เพิ่นให้จับคู่29
เลขลัง
เลขล่างเพิ่นให้วิ่งเขาเด้อ
ครับ
วิ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม จับคู่ให้อีก29พอจอหอค่ะ เพิ่นฝันอีหยังก็เฒ่าเฮียนเพิ่น
ฝันว่ามีคนมาเต็มเฮียนเพิ่นอยู่ครับผม เพิ่นอันในคลิปก็เลยถามบ้านเลขที่พ่อครับผม
บ้านเลขที่ตัวใด
329แต่ว่าบ่ได้เขียนลงนะพี่น้องเนาะ
329เตี้ย
ครับพอดีกระดาษมันเต็ม
เลขล่าง
ต้อง ฟังในคลิปครับผมแล้วพอมีโค้งสุดท้ายอยู่ได้น้ำเชีย
ค่ะ ค่ะ
โค้งสุดท้ายเพิ่นนี่ หลักหน่วยเบิ่งดูพี่น้อง789ต้องให้เห็นหน่วยถ้าพี่น้องได้เบิ่งโค้งสุดท้ายเพิ่น
โอ้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีพี่น้อง FC ถือเลขหมุนน้ำเพิ่นเด้อครับผม529ครับผม
เนี่ย
ใช่ครับผม
ป๊าด
เลขหมุน เลขท้าย3ตัว ไม่ธรรมดาเด้อครับผม
ค่ะ
ตามต่อครับ หลังจากเห็นหลักหน่วยของพอจอหอไปแล้วมาเบิ่งหลักร้อยของปู่เขาใหญ่เด้อครับพี่น้องผม
เต็มเต็มเลยค่ะ
ครับ ปูจับคู่ บ่มีเก่ามีแต่7 1 7 5ครับผม
เอาปูคือว่าจับ195จังสิปูอันนี้
เลขกลับหัว
<laughs> ค่ะ
เลขสายลับกะโอเคดีน้ำเชีย
บ่โอเคจังใดเนาะกอดกันพุ่นน่ะ คักบ่
92เลขล่าง
ค่ะ กอดกันเลยค่ะท่านผู้ชม
จับตาเลขสายลับปูเขาใหญ่ดีๆเด้อครับผม
ค่ะ ตามไม่เนาะลักลอยปูคือแม่นแท้ค่ะ
ให้หนึ่งเลยพอเจ้าหอให้เก้าหลักหน่วย ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่น้องบัวเพิ่นก็ให้มา เลข4ตัวนี่เพิ่นมันบ่หลุดจักเที่ยดอกค่ะ เข้าค่ะ แม่เอาออกมาให้วิ่งก็คือ1ยังว่าเด่น1อีกค่ะ
ครับ
เข้าเลยเนาะค่ะเนาะ เลขล่างแม่ก็หลุดเด้อค่ะโค้งสุดท้าย แม่ยังมาให้วิ่ง1อีกอยู่ป๊าดแม่
ย้ำคักๆเลยครับ
ค่ะ อันนี้
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
เขาด้วยครับผม เลขที่ต้องมากับเขาเนาะน้ำเชื่อเนาะ791อยู่นี่ครับ
ค่ะ
เอาตามต่อครับผม
โอ้แม่สักออกมาแม่น้องบัวนี่ก็แม่นเด้อค่ะที่คือจังเซียนหนองคายกับอาจารย์ตรงเตงค่ะคันเพิ่นเน้นออกมาให้วิ่งตัวใดเข้าตัวนั้นค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างพร้อมค่ะ ตามไม่ค่ะ พอสัก101เด้อค่ะท่านผู้ชมคู่ขี้เขาบ่
เข้าครับผมเข้าคู่2
เข้าคู่สองบ่
ครับผม
นี่เด้
1เป็นหลักร้อยแล้วครับผมเป็นว่าเป็นหลักหน่วย เข้า2
พอให้วิ่งบนล่างเข่าสองค่ะ
ครับ
เอาตามพอไม่เนาะเลขสี่คู่พอกะหลุดเด้อค่ะแต่ว่าคันบ่ตามนี่เข่าดิค่ะแต่ว่างวดหน้าน้ำเชี่ยก็สิเอามาลงคือเก่าค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมพอนุ่มโสดนี่พอซ่องดาวค่ะตามมาประมาณ5งวดหรือว่า4งวดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เขาหมด เลขในตารางเพิ่นนี่ เข้าทุกงวดพอนุ่มโสดนี่เฮ็ดเองเล่นเอง เพิ่นบ่สนใจกับเลขผู้ใดค่ะเลขออกปั๊บเพิ่นได้ปุ๊บเลยค่ะงวดนี้เพิ่นได้ เพิ่นสิซื้อบนล่างค่ะ
ครับ ในตารางมีหมดเลยน้ำเชียร์ 95 29
ค่ะ 95พี่29เลขเพิ่นมันมีหมดแต่ว่ามันมี4โตกันเฮาสิเกี่ยวหมดมันหลาย
ครับ ประกบขึ้นไปเลยครับผม
ค่ะ เอาตามไม่เด้อค่ะ เพิ่นน่าจับตามองอยู่ดิค่ะพอนุ่มโสดค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เม็ดเดียวเนาะ อากาสายยาเพิ่นเด้อค่ะตั้งชื่อให้เพิ่นอาจารย์เม็ดเดียวค่ะ
คลิปแรกเด่นล่างแล้วน้ำเชียร์เก่าครับผม
ค่ะ ลางเก่า เข่าอยู่เด้อค่ะจับคู่บ่เข่าค่ะ มาโค้งสุดท้ายค่ะ เพิ่นก็ให้ ลางเป็นเก่าหาแม่ค่ะ
ครับ
บ่แม่นค่ะลางเก่าหา
ขึ้นบน
อันนี้จุดพีคพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งหมดสุคลิปค่ะเพิ่นอาจารย์เพิ่นบ่อยู่ดีสำบายเด้อค่ะเพิ่นไปนอนอยู่โรงพยาบาลก็เลยถามเตียงเพิ่นเตียงเบอร์ใด เตียงเบอร์
ยิบ
29ค่ะ เลขออก92เนาะก็แม่นอยู่ดิค่ะ
ครับ
เลขอยู่สุหม่องสุบ่อนเนาะค่ะบ่แม่นแต่ว่าคำนวณเนาะ
เซียนเพิ่นเทียเพิ่นก็มี
ค่ะ
ดวงผ้าให้ถูกเลขเด้อครับผม
ค่ะคือจังแม่น้องน้ำขิงแปลวเลขกัน อายุหมาก
กล้วยครับสอนขวัญ
กล้วยเลขสอนขวัญมาให้เบิ่งเนาะ
ครับ
ก็ยังเข้าอยู่หาเบิ่งกึ่งอยู่ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะปูเมืองพ้นเด้อค่ะ
ครับ
เข้าเลขเด่น
ผู้เพิ่นสอนสูตรของแอดเก่ามาเชียร์เนี่ยครับผม
ค่ะ
เขาเลขเด่นปู
ปูก็ จับคู่บ่เข้าค่ะเข้าแต่เลขเด่นเด้อค่ะ
ครับ
ตามไม่เนาะ
ครับผม
เบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชม พี่น้องท่านใดที่ได้รับชมรับฟังในคลิปนี้ ปู่เพิ่นไปขอเลขบาดนี้ขากลับรถเพิ่นสตาร์ทบ่ติด แม่นคักอีหลีค่ะคือจัง ในหนังในอีหยังที่เฮาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เหมือนกับว่ามีอาถรรพ์เนาะเต็มๆเลยค่ะมึงเนี่ย
ครับ เหมือนที่เพิ่นสิบอกว่าเลขรถนั่นละซื้อเลยว่าติรถสตาร์ทบ่ติดครับผม
ป๊าดอันนี้คือปูแรงไม้นางเอาไอ้ปูอยู่ต้นตะเคียนเห็นไหมค่ะผู้เดียวกันนี่เด้อค่ะ
ครับ
อาจารย์คำฝ่าเพิ่นมาใหม่เด้อค่ะเพิ่นให้วิ่ง บนหา บนหลักสิบนำค่ะ
ครับ
โอ้เพิ่นหลุดค่ะเพิ่นจับคู่หลุด
เขาแตะเลขหลักสิบเนาะ
ค่ะเขาตาหลักสิบ
ห้า
ตามไม่เด้อค่ะ
ครับมาต่อที่เซียนบันดุงเนาะพี่น้องเนาะครับเลขตั้งหลักบน2สูตรนี่ก็เข้าที่92เด้อครับผม ครับ เด่นบนล่างกะ พอก็ให้เก่ามาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเชียเบิ่งนี่นะบัดนี้
ค่ะ
ครับ
เลขบ่มานำกันคือเป็นจังซี่ล่ะเพราะว่า3ตัวตรงๆเลยบาดนี้
<laughs> งามขนาดเลยครับผม
แม่มตรงเป๊ะเลย ย่านค่ะเลข1เลขดับ2เลขบนบ่มานำกันอย่าไปซื้อเป็นเด็ดขาด ย่านเซียนเพิ่นผิดค่ะ ผิดอีหลีพอบาดนี้ เต็มๆเลย
บ่ต้องกลับเลยครับผม
ค่ะ
159
หาบ่ได้อีกแล้ว ป๊าด
ครับ เอาเบิ่งแนวทางเบิ่งดูครับผม
อีหยังล่ะนี่เข้าหม้องใดล่ะนี่บัดนี้
อันความฝันของแอดเก่ามาเชียร์ครับผมฝันว่าเลขบนออก851เนาะพี่น้องเนาะผิดแต้มหนึ่งครับผม คือบ่ฝันว่าเลขออก951เนาะให้พี่น้องได้ยิ้มนะพี่น้อง
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ขอขอบคุณน้ำเชียร์ด้วยครับผมที่มาหัดซอยอ่านนะพี่น้องเนาะครับ ก็ได้เห็นแล้วเด้อครับผมสำหรับแนวทางที่แอดมินก่อนมาเชียร์ได้ไปตามแต่ละสำนักที่เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปตามให้พี่น้องคือเก่าเด้อครับผม ครับ เซียนต่างๆเพิ่นก็ให้แม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเทิงเลข2ตัว บนล่างครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่ให้น้องสุขูสุคนก็ติดเก่ามาเชียร์คือเก่าเด้อครับผม ให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผม งวดหน้างวดต่อๆไปงวดวันที่1กุมภาพันธ์65ก็ ให้ได้โชคก่อนใหญ่นำกันเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่น้องสุขูสุคนถูกหวยเลยเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมงวดหน้านี้ครับพี่น้องเนาะ1กุมภาพันธ์65ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ